Hello，大家好，欢迎来到สะใภ้จีน Channel
ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ทำอะไรครับ แล้วหลานเมื่องอมหลานทำแล้ว <laughs> หิวปิกตัวเจียงใหม่ดีกว่า เมื่อแล้ว จะเมื่อแล้วนะ ได้ยินกันนะ
จะเมื่อแล้ว
จะเมื่อแล้วเนอะ เป็นจะเมื่อละ ป้า บ๊ายบายยายนางก่อนเร็วไอ้อุ้ยนางก่อน
จะน้อยมันแล้วรถ
อืมจิ้วจง
ตัวน้อยมันไหนก็ได้เหียนั่นน่ะ
แล้วอุ้ยพันเราจุบอุ้ยพันหรือยัง อุ้ยพันอยู่ไหน ยายนาง อุ้ยนาง
เนี่ยเกือบเกือบลืมแหละนั่นแหละ ตัวสีน้ำเงินแหละ
อืม แม่กำลังต่อเติมบ้านนี้ก่อนก็เลยรกแบบรกๆมากกองทรงกองทรายยังอยู่ ต่อเติมหน้าบ้าน จะพี่กันไหนละ จ้า ตอนแรกจะเอาน้องไปด้วย แต่โควิดเยอะไม่เอาไปนะคะเดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปหาเด้อ ถ้าเดือนหน้าโควิดหายค่ะไปตัวปอดตัวแม่
ใช่เหรอ
ก็แม่ก็น่าตูจะไปเชียงใหม่ เดือนหน้าก็เอาน้องไป เข้ากันอีกกันนะ
อารมณ์จ้อยจ้อยจ้อยก็ไปทำจ้อยก็ไป โน่เวลาโน่นะบ่จ้อยก็ไม่ไปแมงนูนแต่แต่
<laughs> แมงนูน
เออไม่ใช่ยุง เลยเลยสับสนเลยยุงแมงนูนหูหนุ่ย
แต่มันจะเอามือแม่ใส่
คิดถึงพี่แนนเยอะเลยอืม
อืมวัดวันวันกับพี่แนน
อืม อืม
รักน้าแนนไหม รักน้าแนนไหม
รักครับ
รัก
เอาปลากู้ไก
อ่า
่
เอาบ่ายอุกยยังบ่ายเต่ายัง
ปลาเต๋า
อ๋อ
ปลา
ฮะ
ปลาปลา
อ่าบายบายปลาด้วยโอเคบายบายเสร็จแล้วนะ
ปลาสู้
อ่าบายสู้ด้วยโอ้โหบายบายทุกอย่างเลยแฮะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำในช่องสะใภ้จีนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำก็กำลังจะเดินทางกลับเชียงใหม่เนาะที่แรกว่าจะไม่กลับนะคะเพราะว่าด้วยความที่โควิดมันระบาดเนาะแต่ว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนของตมนะคะเขาโทรมาเพราะว่าเขาจะต้องไปเยี่ยมบ้านเราเนาะเพราะว่าเราทำเรื่องขอวีซ่าไปนะคะวันจันทร์ที่สิบเก้าวันนี้ก็เป็นวันเสาร์น้ำก็เลยโอเคงั้นกลับก็ได้นะคะแต่ กลับย้อนกลับมาเอาของทุกคนเมื่อกี้ลืมของแม่โทรมาลืมของนะคะชื่อนักเรียนโจให้เพ
อืม
อ่ะก็เลยแบบกลับมาเอาของ <laughs> เออเมื่อกี้บอกว่าเออกลับก็ได้ พอกลับไปน้ำก็แบบก็กลัวๆทุกคนเพราะว่าโควิดมันระบาดเยอะมากเลยอะก็กำลังคิดอยู่แต่ถ้าเกิดไม่มีเรื่องที่จะต้องไปทำวีซ่าก็จะยังไม่กลับนะคะ เพราะว่าเอ่ออีกอย่างหนึ่งก็จะมีของนะจะเปลี่ยนให้เค อ่าก็อีกอย่างหนึ่งก็มีของที่เราต้องไปเอาน้ำจะไลฟ์สดขายของนะคะ ทุกคนก็อย่างที่บอกเนาะก็จะลองดูนะคะ ก็ฝากติดตามเพจสะใภ้จีนที่ออเดอร์ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเด็กเนาะรอบนี้จะเป็นเสื้อผ้าเด็กผู้ชาย ก็จะมีเสื้อผ้าเด็กผู้หญิง แล้วก็จะมีเสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชายอะไรค้าๆกันไปแล้วแต่รอบเนาะเดี๋ยวน้ำจะเอามาลองดูว่าลูกเพจชอบแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่หลักๆก็น้ำชอบเออไม่ใช่น้ำสิแฟนน้ำมันชอบซื้อเสื้อผ้าให้ลูกนะคะแล้วก็ด้วยความที่เขาชอบแต่งตัวให้ลูกเนาะน้ำก็เลยแบบเอ๊ะเราก็เอามาดีกว่าไหมเผื่อบางครั้งบางทีเราหาได้แบบราคาไม่แพงนะคะ ราคาถูกๆอะไรเงี้ยก็เอามาขายเนาะก็เดี๋ยวเราไปถึงเชียงใหม่ก่อนของมาถึงน้ำก็จะจัดการนะคะ เดี๋ยวจะปีใหม่ปีใหม่แถวบ้านยังกินปีใหม่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าของมาอะไรมาเดี๋ยวน้ำจะก็เอามาลงใน YouTube ให้ทุกคนดูด้วยว่าจะไลฟ์สดวันไหนนะคะ ใช่ไหมคะพี่เปาถึงบ้านยายแล้วทำไงอะเอ๊ะ <laughs> อันนี้เป็นเสื้อนะคะ เสื้อสีเก่าปีนี้เนาะ
哎呀，你
โอ้
เนี่ยอะไรเนี่ยไอแพดอยู่ตรงนี้นะ
อืมคอม
ไอโฟนนะ
คอมเนี่ย
คอมพิวเตอร์แฮม
ก็มันมีมีไม่มีบอกไม่อยู่หนาหลายว่ามันหนาหลายสมมติว่ามันหนาหลายฮะมันแบบปีอย่างก็ลืมไม่ปีก็ลืมไม่ปีบ่ได้ยกมาสักอย่างแม่ยกมา
ถ้าเมียนี่ไปอยู่ปุ่นผมได้แหละ
อืมอืม
ป้าเครื่อง
嗯，
开门开门开窗บ๊ายบายยายบ๊ายบาย
ชื่นใจจริงๆเลย
บาย
拜拜。
拜岛，
อ๋อบ๊ายบายเต่าแล้วบ๊ายบายอะไรอีก
拜八，
อ่าบ๊ายบายปลาบ๊ายบายอะไรอีก
拜苏，
อ่าสู้ด้วยอ๋อให้หยดนะ
还有拜一，
อ่าโอเค
拜草莓，
โอ้ไม่ชอบเหมือนนั่นหรออะไรอีกอ่ะ
拜菜。
บายใช่ <laughs> บ๊ายบายทุกอย่างนะคะ
什么都拜。
เดี๋ยวน้ำก็จะพาทุกคนไปเดินทางกับเชียงใหม่กับเราเนาะเผื่อจะได้แบบว่าเออมีคัดเออเขาเรียกว่าอะไรมีมาตรการอะไรต่างๆ ระหว่างแบบจังหวัดข้ามจังหวัดเนาะเพราะเชียงใหม่ก็เป็นพื้นที่กลุ่มเสี่ยงนะคะ แต่น้ำมาถามหลายๆ คนที่เขาบอกเนาะว่าเออถ้าเรากลับจากเชียงรายอะไรเงี้ยเราไม่ต้องกักตัว เพราะเราไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยงพวกกรุงเทพสมุทรสาครอะไรต่างๆเนาะก็ไม่ได้กักตัวนะคะ ก็จะกลับเชียงใหม่แล้ว <laughs> เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ <laughs> อันตรายเนาะทุกคนก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ ช่วงนี้ใครอยู่เชียงใหม่ใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็ระวังด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำน้ำอะอยากจะมาเล่าประสบการณ์ตอนที่น้ำไปโดนอยู่ที่จีนที่เขาล็อกดาวน์อ่ะเดี๋ยวน้ำจัดการอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้ำมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะไม่รู้ว่าใครอยากจะฟังไหมที่ประสบการณ์ตอนที่ล็อกดาวน์อยู่ที่จีนนะคะล็อกดาวน์จริงๆเลยนะทุกคนคือแบบว่ามาตรการเขาคุมเข้มมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ตอนนี้เรากลับเชียงใหม่กันก่อนเดี๋ยวน้ำจะกด จี พี เอส ให้แฟนก่อนนะคะ ไปไหมครับโกโก้ไหม โอ้ยพี่ปอต้องนั่งข้างหน้านะเพราะว่าน้ำเอาเบาะข้างหลังออกนะคะก็ วันนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอุ้มไปเดี๋ยวไม่แน่ก็จะไปนั่งข้างหลังเนาะไปเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะหัวไม่ได้สระมาประมาณสองอาทิตย์แล้วอะทุกคน เหม็นมากเดี๋ยวไปสระที่บ้าน ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนพอเราเดินทางมาเนี่ยเราสังเกตว่า มันไม่ค่อยมีคนขับรถแบบแซงเราหรือว่าต่อท้ายหรือข้างหน้าเราเท่าไหร่นะคะน้ำคิดว่ามันไม่ค่อยมีคนเข้ามาทางเส้นทางเชียงเข้าเชียงใหม่อะนะแต่ว่าเห็นรถสวนนะคะเข้ามาทางเชียงรายคือแบบจะเข้าไปทางเชียงรายก็เยอะพอสมควรเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่มีป้อมหรือว่าไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรด่านคัดกรองโรคนะคะเหมือนรอบที่สองที่เขาระบาดกันนะรอบที่สองที่เขาระบาดกันน้ำก็มาที่เชียงใหม่อยู่แต่ก็มีจุดคัดกรองตรวจอุณหภูมิแล้วก็
嗯，没点样。
สแกนอะไรต่างๆนะคะอันนี้ก็ มันระบาดมาได้พักหนึ่งแล้วเนาะแต่มันไม่มีจุดคัดกรองโรคอะไรสักอย่างเลยอะค่ะคนน้ำก็เอ๊ะแปลกดี
草莓，你等一下，草莓吗？
แล้วก็ตอนนี้แล้วน้ำก็ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะเพราะว่า
你吃一口，你吃一口。
คุยกันกับแฟนว่าเดี๋ยวเรา
嗯，好，
เอาอะไรกินในบ้านไว้ก่อนมีมะเขือเทศนะคะแล้วก็มาม่าเดี๋ยวจะต้มมาม่ากันกินในบ้านไปก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็ค่ำมืดแล้วจะไม่ออกไปข้างนอกแล้วนะคะ
好啊。嗯
อีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวพรุ่งนี้น้ำจะออกไปซื้อของเดี๋ยวน้ำจะปิดคลิปวันพรุ่งนี้เลยนะคะเผื่อได้อะไรมาทำกินกันด้วยเนาะเผื่อได้เมนูอาหารจีนด้วยนะคะป๊าป๊าก็คิดถึงอาหารจีนแล้วเหมือนกันเพราะว่าไปที่บ้านบ้านน้ำเนี่ยเขากินอาหารเหนือทุกมื้อทุกวันเลยนะก็เออก็สงสารเขาก็เดี๋ยวมาปิดคลิปพรุ่งนี้เนาะ
嗯嗯，阿水。
ป้าซื้อของคือกะแบบว่าเราจะไม่ออกไปไหนแล้วนะคะเมื่อกี้น้ำไม่ได้ไปค่ะทุกคน ให้แฟนซื้อของมาเนาะเราจะส่งตัวแทนออกไปแค่คนเดียวอันตรายนะคะครัวไฟน้อยของน้ำน้ำได้ลองทำแล้วแหละรอบหนึ่งสองรอบเนาะ นี่นะคะกล้วยมันแบบ คือน่าจะเอาลงได้แล้วแหละเพราะว่าต้นมันนะคะเอียงแล้วก็มาทับข้างบนหมดแล้วนะคะน้ำก็เลยแบบสอยมันลงมา เดี๋ยวจะเอาไปฝากเพื่อนบ้านนะคะพี่ที่แบบเขาเปิดร้านเสริมสวยแล้วก็สนิทกันก็คือไปมาหาสู่น้ำไปสระผมร้านเขาแหละเยอะแล้วเขาก็แบบเอ็นดูลูกน้ำนะหนังส่งหนังสืออะไรให้ก็คุยกันถูกคอนะคะน้ำก็จะไปฝากพี่เขาเนาะเพราะว่ารบกวนพี่เขาเอาของให้พัสดุให้นะคะนี่ ดูแบบข้างหลังบ้านทุกคนตะไคร้น้ำจะออกแล้วนี่ เห็นไหม นี่ตะไคร้ออกเพราะว่ามันได้น้ำดีฝนตกนะคะ ช่วงนี้ใบชะพงชะพู เออ แล้วก็หลังบ้านนะคะทุกคนน้ำก็เอาต้นใบเตยออกนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาเหลือไว้แค่ต้นสองต้นแต่มันไม่เหลือทุกคนมันไปพลาดตัดนะเพลินตัดเพลินเนาะก็เลยตัดทิ้งไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยมาปลูกใหม่ ชะอมคือดกมากตอนนี้นะคะ เมื่อคืนคือฝนตกหนักมากเลยอะทุกคนอะไรก็แบบล้มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ ต้นหน้าบ้านก็ล้มลงมาหมดเลย เออ คืออากาศวันนี้มันก็เลยแบบดีมากอะท้องฟ้าแบบก็ สว่างเขาเรียกว่าอะไร ท้องฟ้ามันสีฟ้ามากเลยอะเนี่ยนะคะทุกคนดูสิ นี่เห็นไหม โอ้ยผม ผมออกใหม่อะทุกคน มันก็เลยแบบว่าชิโดชิเดนะคะ เอาของช่วยป๊าป๊าขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ช่วงนี้โควิดนะน้ำก็เลยแบบว่าเราจะไม่ออกไปไหนนะคะแล้วก็จะซื้อของมาเยอะๆมาตุนไว้แล้วก็ให้ป๊าป๊าออกไปซื้อของคนเดียวอย่างวันเนี้ยป๊าป๊าก็ออกไปซื้อของคนเดียวนะคะ กลับมาก็อาบน้ำอาบท่าเนาะเราไม่รู้ว่าเชื้อโควิดมันตกติดอยู่ที่ไหนหรือว่ามันขนาดไหนเนาะบางทีเราไปห้างอะไรเงี้ยแบบมันก็ผู้คนมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้ป๊าป๊าไปก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ไม่เยอะเหมือนกับที่เคยเป็นเนาะเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ด้วยจริงๆคนมันจะเยอะมากๆนะคะ แต่วันนี้คนไม่ก็ <laughs> วันนี้คนก็ไม่เยอะนะคะการนั่นแหละค่ะก็ต้องระมัดระวังแหละจริงๆมันก็ ชินนะทุกคนเพราะว่าตอนน้ำอยู่ที่จีนน่ะกักตัวอยู่ที่จีนตอนที่ช่วงมันระบาดหนักๆครั้งแรกอ่ะก็คือเขาไม่ให้ไปไหนเหมือนกันให้ไปคนเดียวนะคะเออเนาะ นี่นะคะกล้วยที่เราไปเฉาะมันเรียบร้อยเนาะก็แบ่งเป็นหวีเป็นหวีเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ได้ตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหวีสวยๆนะคะแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมัน หักลงมาพอดีตอนที่เอาลงมาเนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บไว้กินนะคะอันไหนไม่สวยเนาะ ก็มันก็มีอันสวยเยอะแยะเดี๋ยวสวยก็แบ่งไปให้พี่ร้านเสริมสวยแล้วก็เอาไปให้เจ้าของบ้านด้วยนะคะ นี่เนาะ อู้เหมือนราวขายกล้วยสมัยเมื่อก่อนเลยเนี่ยตอกน้ำได้แถมฟรีมาวันก่อนที่ยายคนนั้นเขาแถมมาให้นะคะก็เอามาร้อยเนาะเผื่อได้ใช้อาจจะไม่สวยแต่ก็ร้อยได้อยู่นะ มันไม่สวยมันหักกระด้องกระแด้งนะคะมันก็เป็นหวีไม่สวยเนาะหักหักน้ำก็แบบเอาออกมาเนาะล้างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผึ่งไว้แป๊บนึงให้ยางมันหายก่อนนะคะยางเหนียวมากเลยตอนเนี้ย นี่อันนี้ก็แบบก้นๆมันนะ ลูกไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวผึ่งลมไว้ตรงนี้ล่ะ เผื่อพวกนี้เอาไว้ทำเป็นกล้วยฉาบหรืออะไรต่างๆได้นะ พักก่อนนะคะร้อนมากเลยเดี๋ยวขอไปพักกับลูกก่อนลูกตื่นแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยเอาไปให้เขาเนาะเมื่อกี้ใส่แมสเพราะว่ามีคนมาส่งแก๊สนะคะ ทำอะไรครับ อ่ะลูกจะทำอะไรครับโอ้หน้านี่เป็นอะไรบอกทุกคนหน่อยสิหน้าเป็นอะไรอ่ะ เจ็บ หน้าล้มหน้าล้มกระแทกตู้
ปลา
ปลามีปลาด้วยอ๋อรีวิวปลาเหรอลูกแล้วอันเนี้ย อันนี้
ตาฟี
อะ starfish ใช่ลูกอ๋อ ตื่นมาก็จะเล่นของเล่นใหญ่เลย ใช่ไหม หน้าล้มกระแทกพื้นดื้อเกินไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ยิ้มหวานหน่อยได้ไหมครับตื่นเช้ามา ไอ้ผมต้องตัดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนเนาะรอตะไบมาก่อนแม่ตัดให้ ไปค่ะเราจะเอากล้วยแล้วก็มะยงชิดนะคะไปฝากพี่ที่ร้านเสริมสวยนะคะแล้วก็จะไปเอาพัสดุที่บ้านเขาด้วยเนาะตามพี่เปามาทางนี้เร็ว ท้องฟ้าสวยมากวันนี้ ไม่เอาไปทางนี้ครับหมาม่าจะต้องไปทางนี้จะไปซื้อโอริโอไม่ใช่หรอครับ เอาไม่เอาโอริโอใช่ไหม นี่ ไป ไปครับ แดดส่องตาเหลือเกิน ไป ไปเลย ไปเดี๋ยวเราไปเล่นไดโนเสาร์กันที่บ้าน go เอาเอาเอา ไปดีดิ go โอ้ตอนแรกไม่เล่นซื้อมาแบบเป็นเดือนมั้งนางถึงจะยอมเปิดใจเล่นพอเล่นก็คือเล่นคือได้เลยอะ ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ค่อยคุ้นเคยแต่หลังๆก็เริ่มได้ตอนแรกน้ำซื้อคันสีดำมาพอคันสีดำมันใหญ่ แล้วพอคันนี้มันก็โอเคนะเนี่ยไป go ไปเล่นไดโนเสาร์กันที่บ้านไงไป let's go ไป go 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 เอา go ไปแล้วเร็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 ว อ่าถึงบ้านแล้วเร็วเร็ว เออถึงบ้านแล้ว โอเคค่ะคลิปนี้นะคะทุกคนน้ำขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวน้ำจะไปเล่นกับลูกก่อนนะคะถ้าคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะคะฝากกดไลค์คลิปนี้กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่เปาบ๊ายบายหรือยังครับ บ๊ายบายยิ้มหวานยังครับ มียิ้มหวานให้ทุกคนก่อน โอ้ยิ้มหวานให้ทุกคนแล้ว บ๊ายบายครับ
爸爸卡，
สวัสดีครับ
对呀。
สวัสดีครับมือทำยังไงลูก สวัสดีครับโอเค ไปแล้วนะคะ อืมไปเล่นกัน
手นุก็ไล่จีตากิน กิน เป้อาจารย์ ใจ ฮานุนาฮา